สวัสดีค่ะวันนี้ยายแมวทำน้ำนุ่มหัวเช้านะคะ ใบเตยแห้งแรงตายหมด มีน้ำอั่วเทครึ่งโลนะคะน้ำตาลปี๊บครึ่งหนึ่งน้ำตาลโจะน้ำเกลือจอนชานะ ยายแมวซื้อนุ่มว่านมานะคะหรือว่ารสโจงเคี้ยวนะคะ หรือทำน้ำนุ่ม ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บมานุ่ม ไว้หลอดตัวนุ่มเองอะนะ ไม่ใบเตยก็เลยที่การทำเซอร์ ถ้ามีแต่หลอดยายแมวก็กวนเอง มีใบเตยก็ไม่ ก็เลยซื้อกินก่อน นี่ว่าเตะครึ่งโลนะคะน้ำตาลปี๊บครึ่งโลแล้วก็เกลือช้อนชา กวนให้เดือดก็ได้ใจได้นะคะอย่าให้แตกมันแต่แตกมันไม่ร่อย โอ้ยเดือดพอ จะใส่ใบเตยกันมาน้อม แต่ไม่มีใบเตย อันนี้มันก็หอมออกน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บมันหอม เสร็จแล้วนะคะน้ำนมยายแมว เอาก็อีกกินของว่านกับยายแมวมานะคะ นี่เราจงเกี้ยวไว้ตั้ม ไม่ใบเตยมาไม่มาเองแรงมัน ยายแมวไว้ตั้มตัวนุ่มเอง
โอ้ ทีหลังก็ไม่ตั้ง
นี่น้ำนุ่มยายแมวกับปลอมนะคะ
อันนี้แกงได้หลานไหนนี่ ไอ้ในแกงปลายเนาะ
ยายแมวใส่ลูก
กินดีก็เลยแต่วัน
จากกันนะคะหรือว่าลูกจิต
นี่เนาะแมวโดกินก็ช่วยช่วยได้ไหมนะ
จิ้มเลยเอง ต้องตำเองอะตัวนุ่มมองก็ไม่ก่อยตึ้งน้ำปูนรู้สึก
วนแก้นนุก็แม่ ว่ายลงแม่เอ้ย เม็ดเม็ด
เดี๋ยวต่อเจ้าก่อยตำ ต่อเจ้าอย่าแมวตัวตำตัวหลดจงเกี้ยวนะคะ
โอ้ยลูกไม่น่ากินเลยนะ
อืมไอ้วันนี้ลูกนุ่มไม่สวยอย่าแมวซื้อ
อืม
เอามากินของหวานกับยายแมวนะคะ ยายแมวใส่ลูกจากกัน โอ้ยน้ำน้ำ น้ำลูกนุ่มร้อย อ้อม นี่ยายแมวไม่อยากใส่น้ำแกงนะคะใส่ลูกจากหรือว่าลูกจิบ ว่านจึงใจ
กินได้แกงซื้อเหรอ โอ้ได้เลยก็มันนั่น ว่าก้อยนุร้อยว่า